สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาอัดคลิปหนึ่งวันกับเด็กวัดนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำอะไร กันบ้างนะคะ แล้วก็มีพี่นะคะ พี่ยุนะคะที่จะมาร่วม featuring กับเราในคลิปนี้นะคะ เป็นผู้ที่มาปฏิบัติธรรม นะคะสองคืนที่วัดนะคะเรามาดูกันนะคะ ไปดูกันเลย ยุค่ะมาเลย
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาทำ กิจกรรมกับน้องวิ่งหนึ่งวันนะคะ
หกโมงเช้านะคะทำภัตตาหารเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ก็คือสุกี้นะสุกี้น้ำนะคะ ปอกผลไม้นะคะให้พี่ช่วยปอกผลไม้ก็เตรียมผักไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะเดี๋ยวก็ เอาผัก ผลไม้ แล้วจะใส่อันนี้ลงไปด้วย จะหอมจะเป็นยังไงได้หรือยัง อ้าวเราใส่ไข่อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไข่มันยืด ต้องตีให้มันแตก เช็ดโต๊ะกันนะคะทำความสะอาด เรามาคลุกผักนะคะ ผลไม้ชีสแล้วก็ สุกี้อาหารเช้าวันนี้
พสันตาปวัชชิโต
กินข้าวกัน
ไปก็ค่ะจุดกับเพื่อนบ้านก็จุดก็คือจะไปบ้านเพื่อน
อ่าต่อไปมีเคล็ดลั สระอา อา อา อา
อืม
เขียนไม่ครบปะเนี่ย อืม
เขียนข้างล่างได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ อ่างอีกตัวนึงเออแล้วก็ E ยังไงนักเรียนตั้งใจเรียนค่ะสุดยอด นักเรียนเก่ง
เหมือน เหมือนเด็กอะเนอะ
ใช่แล้วเราต้องเริ่มตั้งแต่นี่แหละค่ะอนุบาลกขคง
อืม
สระ R R E E
แบบ อืมไม่เหมือนบ้านเราปะวะ แบบ มันจะยากกว่าบ้านเรามากเลยเนาะ
ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงห้าสิบนะคะสี่สิบเก้า เรียนภาษาเกาหลี เดี๋ยวเอาของข้างล่างก่อน เดี๋ยวเอาของในถุงใส่ค่ะ เอาออก ก็ต้องมาเตรียมเพลงอีกแล้วทุกคนทำกับข้าวค่ะ เมื่อพาฉันเสร็จแล้วเราก็ กินข้าวกันค่ะ ทำการฝังเศษอาหารนะคะเศษอาหารที่เรา เหลือนะคะ ก็มาทำการฝังนะคะ ต้อง ฝังแน่นๆสักนิดนึงนะคะเพราะว่าอีน้องหมาชอบมาขูดคุยนะคะ อย่างนี้ ให้มันแน่นๆ
เราเป็นทุกอย่างให้แล้วนะคะ ค่ะนี่
ไปไปกันค่ะนี่ขยะกันค่ะ ถุงพลาสติกนะคะไม่ขวดนะคะ อันนี้เป็นกระดาษนะคะต้องห่ออย่างดีแบบ โอเค
กลับได้ค่ะ
โอ้วิวเรียนหนังสือวิวสวยมากค่ะข้างหลัง วิวทุ่งนาวิวหลักล้านนะคะ ปั่นจักรยาน มาซื้อปลานะฮะ ถวายพระ